อ่ะ สวัสดีครับ วันนี้เนี่ยก็มาเจอกันอีกครั้งนะครับกับสุดยอดรายการอาวุธประจำสัปดาห์ วันนี้เนี่ยผมจะมาแนะนำนะครับสุดยอดอาวุธปืนไรเฟิลจู่โจมรุ่นใหม่ของกองทัพเยอรมันที่มาทดแทนปืน เอช เค จี สามสิบหก นะครับ ต้องบอกก่อนว่าถึงแม้ว่าปืน เอช เค จี สามสิบหก เนี่ยจะเป็นปืนที่ยอดเยี่ยม และมีการใช้งานในกองทัพเยอรมันมาอย่างยาวนานตั้งแต่ปีคริสตศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบห้า นะครับ แต่ใดก็ตามเนี่ยปืน จี สามสิบหก เนี่ยก็ขายให้กับหลายประเทศนะ สี่สิบ ประเทศทั่วโลกเลยทีเดียว อย่างไรก็ตามนะครับทุกอย่างย่อมมีวันสิ้นสุด ปืน จี สามสิบหก เนี่ยถูกมองว่าเริ่มไม่ทันสมัยนะครับ และกองทัพเยอรมันเนี่ยก็ต้องการปืนรุ่นใหม่มาทดแทน ซึ่งก็ไม่ได้แปลกอะไรเนื่องจากหลายประเทศ เช่นไทย รัสเซีย จีนเนี่ยก็ได้ทำการผลิตอาวุธไรเฟิลจู่โจมใหม่ๆออกมาเพื่อรองรับกับสงครามในศตวรรษที่ก้าวหน้ามากขึ้นนั่นเอง โดยในระยะแรกเนี่ยมีผู้เข้าประกวดนะครับเสนอโมเดลที่จะมาแทนอาวุธปืน จี สามสิบหก เนี่ย อยู่ด้วยกันประมาณ สาม รุ่นนะครับ คือ เอช เค สี่หนึ่งหก เอช เค สี่สี่สาม แล้วก็ปืน Steyr อาร์ เอส ห้าห้าหก สุดท้ายนะครับผู้ชนะเนี่ยก็คือปืนไรเฟิลจู่โจม MK ห้าห้าหก นั่นเองนะครับ ก็คือผู้ชนะสาเหตุที่ MK ห้าห้าหก ชนะเนี่ยก็คือสามารถใช้กระสุนขนาดมาตรฐานของ นาโต้ ซึ่งมีขนาด ห้าจุดห้าหก คูณ สี่สิบห้า มิลลิเมตรได้นะครับ ที่สำคัญเนี่ยมีน้ำหนักเบาเพียง สามจุดหก กิโลกรัม สามารถทำการยิงได้สูงถึง เก้าร้อย นัดต่อนาทีนะครับ มีระยะยิงหวังผลอยู่ที่ประมาณ ห้าร้อย เมตรนะครับ แมกกาซีนเนี่ยบรรจุได้นะครับ ตามมาตรฐานไรเฟิลจู่โจมก็คือ สามสิบ นัด ในขณะเดียวกันเนี่ยยังสามารถรองรับแมกกาซีนแบบดรัมหรือแบบวงกลมนะครับ ที่บรรจุได้ถึงร้อยนัดได้ทีเดียว ที่สำคัญเนี่ย MK ห้าห้าหก เนี่ยยังสามารถปรับแต่งตัวปืนเนี่ยให้รองรับกับหลายรูปแบบภารกิจเช่น เป็นไรเฟิลจู่โจมระยะประชิด หรือเป็นไรเฟิลจู่โจมระยะไกลก็ได้นะครับ มีการออกแบบตามหลัก Ergonomics ก็คือรองรับผู้ถนัดทั้งซ้ายและขวา ทำการยิงได้สองแบบนะครับ คือโหมด Semi Auto และ Full Auto นั่นเอง เมื่อผมมาดูรูปแบบปืน MK ห้าห้าหก แล้วเนี่ย ผมนึกถึงปืนของกองทัพไทยนะครับ อย่างปืน นาเร็ก ห้าห้าหก เนาะ ที่ถูกพัฒนาโดยประเทศไทยนั่นเอง เพราะว่ารูปทรงเนี่ยคล้ายกันมากดูจากภายนอกนะครับ แต่นั้นก็ตามเนี่ย รูปทรงปืน MK ห้าห้าหก เนี่ย มันมีความสวยงามมากนะครับ มีความแหลมคม เหมาะกับหน่วยจู่โจมและหน่วยรบพิเศษ โดยเฉพาะลำกล้องของปืนนะครับ จะมีรูระบายอากาศ ระบายความร้อนได้เป็นอย่างดีนะครับ ที่สำคัญเนี่ยยังสามารถจับถือปืนได้หลายรูปแบบ ทำให้สามารถดัดแปลงปืนให้เข้ากับยุทธวิธีได้เป็นอย่างดีนั่นเอง เอาล่ะครับ ก็คิดเห็นอย่างไรก็คอมเมนต์มากันได้นะครับ สวัสดีครับ